เออ ดีดีมีแห้งใจดีได้ มีตัวขอให้ร่ำให้รวย ยามนี้มามาไก่มาไก่ หาโชคหานิพพานหายอาแต่ละธุรกิจมัน
เดินทางได้ป่ะเนี่ย
เออไป ไปอยู่ดีมีแห้งใจดีมีโชค ให้ร่ำให้รวย ให้ดีแค่ มีเจ็บมีเสียงขอให้ได้รับคำความปรารถนาเด้อ
นี่แหละครับพี่น้องครับคือ
อืม
ทุกเทือนะครับที่บ่าวเอนะครับเดินทางนะครับเพราะว่าสิเป็น เดินทางไปเฮ็ดงานเนาะตะกี้เป็นนักเรียนเนาะ
อืม
นักเรียนนักศึกษาไปฝึกงานนะครับก็ต้องนี่คือผู้มีพระคุณหรือว่าลมโพลมไซของครอบครัวนะครับก็คือใหญ่เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าผูกแขนให้หนึ่งนะครับผูกแขนในการเดินทางนะครับขอให้เก็บยาไข่ นั่นนั่นก็คือ เพิ่นก็บ่ได้คิดน้ำนะครับขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับบ่ว่าสิออกบ้าน
อืม
ใกล้ๆหรือว่าไปไกลนะครับ ไม่ใช่สิผูกแขนให้ตลอดคันฮู้ว่าสิออกจากบ้านนะครับอันนี้ก็เดินทางไปบ่โดนนะครับเพียงบ่โดนเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็ต้องผูกแขนให้เพื่อที่ให้ ตลอดฮอดฟังเนาะนี่เฒ่า
เออ
คือไปเหตุการณ์เหตุงานใส่ขอแค่ออกบ้านนะครับออกบ้าน สองสาม มื้อ สี่ห้า มื้อรู้สึกว่าถ้าจะเดินทางไกลนะครับก็ต้องมาผูกแขนน้ำยายเฒ่าก่อนนะครับยายเฒ่าก็จะผูกแขนให้ตลอดนะครับ บัดนี้เดี๋ยวสิพาไปไปบอกแม่กันครับพี่น้องครับเราขอ จังติดตามเส้นทางการเดินทางกับบ่าวเอกครับ แม่ ไปได้บ้านเนี่ย
เออไปตัว ไปเราอย่าลืมเอาเขาขึ้นรถให้อ้ายไปให้อ้ายนะ
โอ้ฝากเอาแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่น้องครับหลังจากเสร็จภารกิจทางบ้านแล้วนะครับเสร็จภารกิจบักเขือเทศกับแม่แล้ว ก็สิเดินทางต่อสวัสดีครับแม่
ไปไป
สวัสดีครับ อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวว่าอีกสิเดินทางนะครับไปที่ จังหวัดสกลนครนะครับที่อำเภอคำตะกร้านะครับพี่น้องครับกาเส้นทางการเดินทางกับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเกือบสองร้อยกิโลนะครับกะระยะทางในการเดินทางเอียกับแม่ จะขี่รถไว้อะไรล่ะติ <laughs> นะครับเส้นทางการเดินทางของเบาอีมานี่มานี่แม่
เสียหาร้อย
<laughs> มานี่เอียกอะ
อย่าลืมขี่รถรถ
มาพี่ ว่ายังกะ
อย่าขี่รถไว้มันสิเสียอีกห้าร้อย
<laughs> เสีย มีจดหมายมาหาอยู่บ้านขี่รถเร็ว
ไม่บ่ เสียก่อนห้าร้อยนะแม่
แม่ว่าเป็นตำรวจสิมาจับสัตว์ครับ <laughs> จดหมายมาขี่รถเร็วจดหมายมาหาแม่นะครับอ่ะนะพี่น้องครับเส้นทางการเดินทางต่อที่ จากอุดรธานีนะครับฮอดอำเภอคำตะกาจังหวัดสกลนครนะครับเดี๋ยวบ่าวเอสีรวบรัดขั้นตอนนะครับเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันครับบ่าวเอทีมงานบ้านนาก็จะเดินทางไปครับเดี๋ยวพบกับเส้นทางการเดินทางของบ่าวเอนะครับแล้วก็คงสิส่งต่อบรรยากาศนี่พบพอกันที่โคกหนองนาไอ้บ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับพอดีอีแม่เราบอกนะครับสีเขาไปฝากไอ้บ่าวน้ำแนวสั่นนะครับแม่ก็สีข้าวเหนียวให้สองสอบข้าวเจ้าให้สอบหนึ่งนะครับ เอาไปแบ่งปันกันนะครับ พองพองเพื่อเจ้าของพร้อมกันไปยุบไปยุบไปกินน้ำอ้ายนะครับอ่ะนะครับเอ้าก็เอกาได้นะครับของฝากจากพ่อน้องอีฟนะครับต้องขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับพ่อน้องอีฟเอาของฝากนี่ที่ไปเป็นสัตว์เลี้ยงของโคกน้องนานั่นก็คือห่านครับพี่น้องครับห่านโคกที่ไปเลี้ยงที่โคกน้องนาพี่น้องก็จังตามติดเบิ้งนะครับเอาห่านไปตั้งน้อยๆบัดท้ามันใหญ่อยู่หันมันก็สิเฝ้าสวนอยู่หันนะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องครับจังตามติดเบิ้งเส้นทางการเดินทางกับบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ พอดีมาพอดีพ่อเถาพ่อพอดี สวัสดีครับ เถาพ่อ รวบรัดขั้นตอนครับพี่น้องครับตอนนี้กา เดินทางมาหอด บ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับจุดสังเกตของอำเภอบ้านดุงนั่นก็คือ เกลือครับพี่น้องครับสองฝั่งทางเพิ่นสิพากันขายเกลือครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ อำเภอบ้านดุงนะครับถือว่าเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวบ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นก็คือเกลือนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องคงสิคุ้นหูคุ้นตานะครับถ้ามาอำเภอบ้านดุงคงจะ บ่พลาดนะครับกับ วัดคำชะโนดครับพี่น้องครับกับคำชะโนดนะครับ วังพญานาควังพญา เจ้าองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับสำหรับบ้านดุงเนาะพี่น้องเนาะเหลือเส้นทางในการเดินทางอีกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลนะครับบ่าวเอกก็จังจะฮอดนะครับจุดหมายปลายทางครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิรวบรัดขั้นตอนครับพี่น้องครับให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันนะครับรวบรัดขั้นตอนเพื่อที่จะให้พี่น้องเขาได้ไปสัมผัสบรรยากาศนำกันนะครับเนาะไปไปพบพอกับบรรยากาศนำกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวเอกได้เดินทางมา ฮอดโคกหนองนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวบรัดขั้นตอนให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ นี่ เส้นทางการเดินทางของเขานะครับ นี่ครับเอ้า ไม่รถผู้ใดเนี่ยพุ่นเอ้าผู้ใดเนี่ยพุ่น ผู้ใดเนี่ยพุ่นนะ ที่เอาต้นนั้นนะ เอา จะ จะจะเอ เอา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 เอล เอล เอล
น้าอีคือประมาณนั้น
สวัสดีค่ะ
น้าเอน้าอีกับไข่เจียวคือประมาณนั้น
ขึ้นหอดปะ
น้าเอน้าอีกับไข่เจียวคือประมาณนั้น
ในอีเพชรเวียกอยู่บ้านอยู่ลูก
แล้วไข่เจียว
ให้เกี่ยวอยู่บ้านครับ ไป
คือบอกเอามานะ
เราไปลุยงานต่อ
คือบอกเอามานะ
ไป นี่ครับพี่น้องครับเดินทางมาหอนแล้ว เฮ้ยยังมาเด้อ
บายบาย
อันนี้ลูกหันว่าเป็นไตแล้วยังอยู่ ขี่รถมาสองร้อยกิโล ไปเอาไปไว้ลูก เอาโอ้หลุดซ้ำหลุดซ้ำ
ก็ชอบ
มันสีแลนดิหั่นน่ะ มันสีแลนดิน่ะ นี่ครับพี่น้องครับการเดินทางมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามการเดินทางกับเบาเอนะครับตั้งแต่จังหวัดอุดรธานีนะครับจนมาฮอดจุดหมายปลายทางครับขอขอบคุณหลายๆครับ ความเปลี่ยนแปลงจังใดเนี่ยเนาะ อาทิตย์กว่านี่ครับ อันนี้ติดแล้วอันนี้คือระเบียงเด้อนี่เด้อระเบียงครับพี่น้องครับ ว้าวเบาเอทีมงานบ้านนาตัวนะครับ สำหรับเบาเอกเดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โอ้ครับก็คอยขี่ม้านะครับคอยไปคอยมาพี่น้องครับ <laughs> เดินทางมาแล้วพี่น้องพี่น้องรุ่นตัวโอ้ มาย้ำได้สั่นสวัสดีครับโอ้ มาแล้วมาแล้วฮะ
พักชุ่มเย็นมาเมื่อคน
<laughs> อย่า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  อ่ะพี่น้องครับกับถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ห้องน้ำตัวเนี่ย
ห้องน้ำห้องน้ำ
ถามว่ามีอย่างเปลี่ยนแปลงบ่หลังจากเบ้าเอกกลับบ้านแสดงว่า หาหมองจุดเปลี่ยนแปลงกัน
เอาอะไรก่อนไปที่ไหนว่ามีอย่างไง
เห็นเห็นเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับก็คือ หันละข้างหน้าหันละ ข้างหน้ากับไส้ค่ำตรงนั้น
ไอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวบังกันครับพี่น้องครับ
ตรงเนี่ยตรงใช่แล้ววัตถุโตหัน
โว้นี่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 
แล้วแล้ว
อันเซนเซน เดี๋ยวตาแอมบาดเนี่ยครับพี่น้องครับ
ใช่แล้วแล้ว
เอาเปลี่ยนแปลงหลายเติบครับ จากหลายบ่หลายก็บ่รู้ นะครับกาเดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วยกสองบาทนะครับพี่น้องยกสองแห่งว่ากัน ลุยงานเต็มที่ครับ มื้อนี้ ผู้เฒ่าอันนั่นตัว ผู้เฒ่าสีเขาไม่มาฝากตัวมือเนี่ย
ฮะ
ผู้เฒ่าสีเขาไม่มาฝาก
มารอบนี้สีขาวห้อม
ว้ายผู้เฒ่าว่า
ธรรมดาเลย
ว้ายสีเขาไปน้ำเนี่ยเป็นยางว่าซะ
ว่า
<laughs> พอดี
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออนะครับ
เราสีเขาไม่มาให้กินพร้อม
ครับพอดีไปภารกิจทางบ้านไปย่ามมาเคลียร์เลนซอยแม่
น่ะว่างั้นเมื่อคนนำพักมา
ว้า <laughs> อย่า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  อะ
เมื่อคนนำพักเนี่ย
เดิน
พักเที่ยวนะหลายเดือนไม่ได้หด
เอาพี่น้องครับบัดนี้เขาก็สีลุยงานเต็มที่ครับเพราะว่ายกสองนะครับหลังจากพักไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ พี่น้องกะล้อรุ่นนะครับล้อรุ่น เล็กกะมีมาแน่นะครับเอาเล็กมาเพิ่มอีกจักน้อยแล้วนะครับพี่น้องเขาก็ล้อรุ่นเป็นกำลังใจให้นะครับบ่าวเอนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวเอนี่นะครับความเปลี่ยนแปลงกันหลายเติบครับพี่น้องครับเอาจัง
ยกสองนี่แล้วเลย
ติดตามไปน้ำกันครับ
แล้วยกสองแล้วแล้ววันนี้
ฮะ
แล้วยกสอง
บัดนี้สิเอายกสองยกแรกจะเฝ้าย่องยกสองให้ว่ากันครับพี่น้องครับ
ยกสองนี่คือ ยกสองนี่ เอาเป็นว่ายกสามคือขึ้นอยู่เลยไหม
แมน
ยกสองนี่แล้วละ
ยกนี้ให้แล้วเลยนะครับเนาะ
อืมแล้ว
เอา นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับนี่
แล้วยกนี่ละเหลือแต่ท่าสีนี่ละเนี่ย
เอาบัตรนี่ครับพี่น้องครับลุยงานต่อ
แล้วแล้ว กำลังไล่เคาะขีดสลักเก็บเชื่อม
อยู่ผู้เดียวเงาปะ
อืม
จอบเบิ่งคลิปอยู่
อืม
เงาที่เนาะวะ
ก็แก๊กๆไปนี่แล้ว
เฮ็ดก็ก็แก๊กๆอยู่ผู้เดียว คู่ขาวอยู่เนาะ
บาย เอาละ
เอา
ทาสีแล้วก็แล้วแล้วเขา
เอาพี่น้องครับ
ทาสีแล้วสิมั่งตัวนี้ลงตรง
คิดว่า ยกนี้สิได้แอมได้มุ้งได้แอมพร้อมมันบ่ครับ
อาทิตย์ อีกหนึ่งอาทิตย์ ต่อจากนี้คือ
อีกหนึ่งอาทิตย์ แอม
อาทิตย์หนึ่งนี่คือปูพื้นแอมนะ
ครับอีกหนึ่งอาทิตย์ที่หลังคือแอมข่างกับมุ้งพื้น
ว่าแมน เอาสิ
เอาในแผนงานเขาครับ
ตอนนี้ไปหาอาทิตย์หน้า
ครับ
มื้อนี้วันเสาร์วันวะ
วันนี้วันเสาร์
เสาร์ปุ๊บไปหาข้อเสาร์หน้าเนี่ยคือ มื้ออื่นนี่ท่าสี
เอาทาสีครับพนักงานทาสีมาแล้ว
มื้ออื่นท่าสีท่าสีมื้ออื่นมื้อฮื้อท่าสี
<laughs> ครับ
นะมื้ออื่นมื้อเดียวกับท่าสีแล้ว
โอ้ทาแล้วอยู่
อ่า
เพิ่มพลังมาหลายเติบแล้วดิเนี่ย
อ่า
ฟิตเทนี่มาเนี่ย <laughs> มารอบเนี่ย
เมื่อคนนำพักมาคิดมา
<laughs> ฟิตจัดได้เราเนี่ยเอา
อ่า มาในมื้ออื่นท่าสีท่าสีเสร็จปุ๊บมั่งขึ้นนี่ลงมา
ครับ
ตัดอันนี้ว่าง
ตัดนี่วางตรง
ว่างตรงอีกมือนึง
ครับ
มือต่อไปท่าสีขึ้น
ครับ
วันวันอังคารวันพุธไปสร้างของ
สั่งของ
ของนาจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
จันทร์หนาคือคือปูคือแอม
เอาพี่น้องครับขอบคุณในไลน์ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนฮอดตอนนี้ครับ
แล้ว อาทิตย์ต่อไปก็ขึ้นเพื่อนใหม่ทันตัว
คือจัง คือจังเพิ่นว่ายกแรกจะฟ้าย่องยกสองให้ว่ากันครับพี่น้องครับเสร็จภารกิจทางบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ่าวเอกามาดำเนินงานให้มันสับเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับเอาจังติดตามเบิ่งน้ำกันครับโอ้บัดนี้ครับพี่น้องครับมามุมทางสวนบัดนี้บ่เห็นแค่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ครับ เปลี่ยนแปลงหลายเด้ ได้เบิ่งแต่ในคลิปนะครับบักเขือก็เป็นหมากแล้วบัดนี้ พูดนะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับมี หอยพันธุ์บักเขือเลนตัวเนี่ยบ่าวเอเอาบักเขือเลนพันธุ์ของเถ่าแม่มาอยู่ครับเอาไหนมันมาครับ สิให้นางเอกบ่าวนิพนธ์เพิ่นลองปลูกเบิ่งนะครับเพิ่นมักปลูกปลูกหยังก็งามตัวเนี่ย บักทั่วก็ขึ้นข้างแล้ว บุ้ยนะครับเอา กะถือว่าเป็นระบบนะครับโคกหนองนาก็ใกล้สิสมบูรณ์แล้วนะครับบ่าวเอเอาพันธุ์บักเขือเลนมาลองเบิ่งนะครับสิให้ ปินลองปลูกเบิ่งเด้อบักเขือเลน โอ้ดูเด้อ ดูเว้ย
ค้างมากบวบกัน
บ่บ่บ่เอไปอยู่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นถ่ายคลิปเองได้ซุมื้อนี่ครับ ดูครับครับพี่น้องครับเอาบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ นี่ มันเฮ็ดข้างบ่บโอ้นั่นขึ้นแล้วตัวเนี่ยพิน ขึ้นแล้วตัวเนี่ยดี
เอาเงินขึ้นไป
เนี่ยนี่ นี่ครับพี่น้องครับ เพลงใดที่เอามื้อนั้น
กำลังเป็นมาก
มือมือกับบ้านถามหาวะ
ถามหาน้ำนะ
ชินฮอดบัดยังกันวะ
หน้าแดงแหงปะ
แดงอยู่
ตากแดด
โอ้ลุยลุยคักลุยคักเอา พี่น้องครับจะเดินทางมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกสิสานต่อยกนี่ยกสองให้มันเสร็จสับเรียบร้อยไปเลยครับพี่น้องครับ อ่านี่ เพิ่นเฮ็ดกำแพงไม่พร้อมครับพี่น้องเบิ่ง นี่ สร้างเพลงคนโกเพิ่นมาเฮ็ดกำแพงให้นะครับ มีหัวรอบขอบชิดแล้วก็สิไปไสมาไสง่ายนะครับก็สิได้ไป เหตุการณ์เหตุงานนะครับไปหาพี่นายก็สิบ่ได้ห่วงอีหยังนะครับพี่น้องครับ ก็ฝ่าเร่งมือซอยกันนะครับให้มีหมองเก็บหมองอยู่นะครับค่อยสิได้ไปซอยกันซอยงานพี่นายนะครับ โอ้นะครับพี่น้องครับหลังจากที่เดินทางมาหอดเป็นที่เรียบร้อยพร้อมหน้าพร้อมตาตัวมือเนี่ย ผู้ไทยดำก็มาครับอาชยันก็มานะครับสวัสดีครับพี่แขก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
<laughs> บ้า
โอ้
สวัสดีอีกรอบครับ
บ้า
เลิกงานถอดข้ามแล้ว
โอ
บ่ได้พ่อกันด้น
ยอ่ะ
หน้าตาไปไหนวะ
พ่อกันดนครับ
ชินหอดบ่
ขึ้นหอด
รวมทีมอเวนเจอร์
โอ้บ่ได้ดน
<laughs> ครบทีมแล้วครับพี่น้องครับ
ไม่ได้เจอกันนานนานนานแสนนานนะฮะ
ยังตายยังก็ครบทีมเลย
ฮะ
<laughs>
เนี่ย
เป็ดน้อยสองตัวได้ป่ะ
โอ้
โอ้
อ่ะ
โอ้บ่มีกับเป็ดมาบ่
ทาน
ฮันฮันฮันเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงมาเลี้ยงโอ้ เลี้ยงซา
นะครับ
ตอนแรกก็ว่าจะซื้ออันเอี้ยนมาปล่อยอยู่นี่
ขึ้นหอดพุทธไทยดำอยู่ดิ
โอ้ขึ้นฮอดที่กันครับ
อันตอนบ้าเอยุอันโดนๆก็บ่มาเยี่ยมจ้าเถื่อ
ไม่เห็นไม่เห็นจะเป็นเดือนเลย โอ้อย่ามาอย่ามาติดภารกิจหาเงินจ่ายธกส
<laughs> ผู้ใดก็คือกันแล้วพี่น้องครับ
คือกันเลยนะผู้ใดกัน
ธกสมันเลี้ยงครับ
บ่าวเอกกับบ้านกับบ่เป็นหยังเด้ครับ
มันเป็นช่วงนี้ทุกเดือนมีนาของปีมันจะเป็นช่วงหาเงินใช้หนี้ธกส
เออ โอ้เฮาก็หาเงิน
แมน
หาเงินใส่หนี้
เห็นไหมครับพี่น้อง
แมน
พี่น้องหลายท่านเข้าใจดีผู้ที่เป็นหนี้ธกสเข้าใจดีแต่ว่าผู้ที่บ่เป็นหนี้อาจจะไม่เข้าใจ
บ่าวเอกกับบ้านก็บ่เป็นหยังเด้ เรียบเร่งส่งไหนเขาเร่งหาเงินมาจ่ายธกส
มีมีจะ มีคอมเมนต์ใน เอช คิว แอนด์ เอ แต่ว่าถ้าเราตอบเพิ่นไง
เพิ่นว่าจั่งใดครับ
มีคอมเมนต์หนึ่งบ่าวนิพนธ์เอาเงินมาจากไหนทำบ้านเหรอครับ
ตตตอบตอบล่วงหน้านะ
ตอบล่วงหน้าอันช่องเบ้าเอก็ได้ก่อนจะไปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก
ขอบคุณธกสครับนี่ละกู้ไม่เทือนครับอ่า
<laughs> แม่เบาเอกคือกันเด้
กู้ง่ายขายคล่อง
ใส่ประวัติกระโหลกใส่ต่อซะ
อ่า
อ่า
เฮ้ยธกสคุยกันได้
เห็นปะ
พี่แขกก็เป็นใช่ไหม
โอ้โหเรียบร้อยไม่เหลือ
บอว่าไผครับ
บ่มีหนี้บ่มีหนี้มันกับมันกับบ่
ครับ
นี่แหละเนาะมันบ่มีเงินถุงเงินถังพ่อแม่บ่แม่นเจ้าของ
บอแมน แมนครับ
ก็เป็น
ธุรกิจเนาะบ่แม่น
ก็มีหน้าคือกันมีหน้ามีอย่างอยู่
เออ
แต่ว่าเขาเบิด
เอาเอา
เอา
ข่าวเบิร์ดอะไรครับ
ก็ต้องเขาแล้วเนาะ
เหลือไว้ยังเหรอครับ
เอ้ยเอ้ยลูกไม่เอาไม่เอาไม่
อ่ะพี่น้องครับ
เล่นเหล็กไม่เล่นเหล็ก
หลังจากที่เดินทางมาฮอดนะครับกับครบทีมนะครับ ทีมจอบซองลาวนะครับพี่น้องครับกะโอ้พร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้ครับครับพี่น้องครับ หลังจากที่ทีมงานเข้ามาครบทีมกันนะครับกะสิ
อ๋อยังหมดใจ
ผู้เฒ่าครับแม่เบาอีกครับซีเขามาฝากมาตอน เดี๋ยวเขาลงไว้กันครับ เฮ้ย กินทอดปะกินทอดปะ อ่ะ เอาลง ลงแล้ว
เดี๋ยวลงให้แม่ไป
นี่เอาเอาสอบเขาลงกัน นี่มา
น้าเออยากเล่นน้ำเป็ด
เดี๋ยว วันไทยดำมาร้องด้วยเนี่ย วันไทยดำ วันไทยดำ เอาบ้ามาร้องด้วยเนี่ย
ว่าต้องยศไปเรื่อยๆยศเติมหมู ยศไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเมา
จะบ้าด้วยเราหยศ เฮ็ดระบบน้ำหยศบ่
เอ้ย
ระบบน้ำหยด
เดี๋ยวสปริงเกอร์
ปิงเกินบดี
หยศน้ำใช่ยัง
เกอร์บ่ดี โอ้มีเข่ามาพร้อมซะเนี่ย
ไม่สิอยู่โดนเด้
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้สีเข่ามาพร้อมซะนี่เบ้าเอ
บ่กลับบ้านเด้ครับ
อ่า เบ้าเอว่ายันอยู่นี่ยากไก่
พอดีละ
ซื้อเขากิน
เป็นยังเตี้ย ต้องไอ้อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาครับพี่น้องครับอยู่ห้องเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่แล้วนะครับ
อืม
เขาก็เล็กๆน้อยๆครับมัน จังได๋เด้อ เนาะไอ้
เอามาจากสอบ
สามแล้ว
ป้าด
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่
ว่า
แม่โทรมาบอกว่าสิให้ส่งให้บ่ตอนที่มานะครับ
สามสอบ โอ้
แม่โทรมาบอกว่า
โอ้เนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นห่วงไปอยู่ไสกันไปอยู่ไสกันอย่าลืมเขาลืมน้ำเด้อไปไปอยู่ไปกินน้ำเพิ่นนี่คือคนอีสาน
แม่น แม่นครับ แม่น
ของเด็ด
จะจะถูกสอนมาจังซี่
อ๋อตอนตอนที่อยู่น่ะ
แม่นบ่
แม่แม่สิให้ไอ้เอาของไปส่งรถทัวร์ให้
อ่า
ขาออกมารับได้อุ้ยบ่ต้องหรอกแม่
เป็นธรรมดา
ยังสั่นนี่ครับไอ้นี่
เป็นธรรมดาครับผู้เฒ่าบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮาสิถูกสอนซั่นไปอยู่ไปกินน้ำเพิ่นเกรงอกเกรงใจเพิ่นเอาเขาเอาน้ำไปน้ำจังซี่เป็นจังซี่เป็นธรรมดาครับแต่ว่า
แม่นครับ ธรรมดาทุกทุกทุกเขียน
มาอยู่นี่ซ้ำน้องไส้อีหลีบ่ต้องบ่ต้องมี
ครับ
เกรงใจอย่างนั้นครับ
โอ้เอามา
อ่า
เป็นเป็นของฝากเป็นของ
สองสอบมาตัวเนี่ย
อันนี้ก็
ไม่พร้อมพี่น้องครับ
ครับทีมงานที่เฮา
ทางบ้านก็เฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดนาหลายอยู่แล้ว
ได้ได้ ได้พี่แขกมีของเล่นที่ยังเกียร์มาสู้กัน
โอ้ของของเหลนไป
<laughs> บ่ บ่สุฟังว่าไอ้เบาท้องบ่
จับสลากมา
อ่ะ
ดี กินข้าวเจ้าสีข้าวเจ้ามาให้อีก
บ่ โอ้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณผู้เฒ่าหลายๆเด้อ
ข้าวเจ้าบ่เฮ็ดได้เฮ็ดเด้
ของเหลนของเหลนของเหลน
ไปเปลี่ยนมาไว้ให้ได้ไอ้
โอ้
โอ้ได้การเด้ครับผู้เฒ่าห่วง
ไม่ไม่ไม่เอาเหรียญป่ะ
พันสี่
โอ้ผู้ได้ดับมีของเหรียญเนาะ
โอเคเลยเอาไปใช้งาน
จังจังเทสไม่ถ้าฟังเสียงนะครับดีบ่ดีไปฟังช่องผู้ได้ดับมึง
ส่งผู้ให้ดำ
โอ้ได้การจะเลยครับได้การกากๆเลย
เออ ครับ โอ้คนแบกเขาไม่ไหวไล่เนี่ย
พัน พันสี่จากจีน
ท่านสีเลย มันมันสัญญาณมันไกล
เสร็จภารกิจครับพี่น้องครับ
ล่องมันบ่
ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับเส้นทางการเดินทางของบ่าวเอทีมงานบ้านนานะครับพร้อมโดยทีมงานไอไซยูทูบแลนด์เดียนไอ้น้องสองของโค้ง
สัญญาณมัน
เบิร์ดสุปุสุคนครับพี่น้องครับยกสอง
มีมี
ลุยต่อครับขอบคุณที่ติดตามนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์บาวนิพลคำตะก้าช่องชยันบันม่วง แล้วก็พี่น้องที่มาตุ่มโฮมกันเบิร์ดสุปุสุคนครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้พี่น้องสุขีสุขครั้ง มากระตังไม่ใส่ลำลำเรื่อยๆครับจังหาติดตามเบิง เส้นทางการสร้างบ้านในฝันของไอ้บาวนิพนธ์คำตะกาต่อครับ นายสั่งนายสั่งมาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เข้มไหมนี่